ทำงานมา 5 ปีไม่เคยได้โปรโมท แต่คนที่สนิทกับหัวหน้ากลับได้ขึ้นตำแหน่ง หัวหน้าลำเอียงแบบนี้ผิดกฎหมายไหมครับ ฟังต่อก่อนครับ หัวหน้าจะชอบใครเป็นพิเศษไม่ผิดกฎหมายครับ เพราะความชอบ ความสนิท หรือพฤติกรรมลำเอียงไม่ถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมาย ถ้าไม่ได้ละเมิดสิทธิพื้นฐานที่พนักงานควรได้รับครับ แต่ถ้าความลำเอียงนั้นกระทบสิทธิ์ เช่น เลื่อนตำแหน่งไม่เป็นธรรม ให้เงินพิเศษหรือโบนัสเฉพาะบางคน ใช้อำนาจกลั่นแกล้งไม่ให้งาน ไม่ให้โอกาสแสดงผลงาน แบบนี้อาจเข้าข่ายเลือกปฏิบัติ หรือ discrimination ในเชิงแรงงานได้ครับ โดยเฉพาะถ้ามีการเลือกปฏิบัติโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนและตรวจสอบได้ องค์กรเสี่ยงเสียบุคลากรดีๆไปเลยนะครับ หัวหน้าที่ลำเอียงอาจทำให้คนเก่งลาออก หรือหมดกำลังใจ ในระยะยาวทำลายวัฒนธรรมองค์กร และภาพลักษณ์ของบริษัท หัวหน้ารักลูกน้องไม่เท่ากันอาจไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าทำให้คนหนึ่งได้ทุกอย่าง อีกคนถูกกดไว้ตลอด แล้วจะเรียกว่าทำงานเป็นทีมได้จริงเหรอ ฟังต่อก่อนครับ